สวัสดีครับแฟนๆชาว The Shock ทั้งฟังสดทั้งดูสดดูแห้ง ทุกท่านเลยนะครับ อาจจะฟังกันมาตลอดทั้งปีชมกันมาตลอดทั้งปี หรือว่าเพิ่งแวบเข้ามาเห็นหน้ากันในวิดีโอในคลิปนี้ก็ตามทีนะครับ เข้าสู่ช่วงเวลาดีๆ ที่เราจะส่งมอบคำอวยพรคำพูดให้แก่กันและกันนะครับ ก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้มาอวยพรปีใหม่ ส่งมอบความรู้สึกดีๆ ให้กับกันและกันในทุกๆปีนะครับ ปีใหม่แล้ว บางคนอาจจะใช้เป็นจุดหลักปักลงไปเพื่อที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็ขอให้ใช้ในช่วงเทศกาลพิเศษนี้เป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะครับ ใครที่ยังไม่สำเร็จพยายามอีกนิดนึง เดี๋ยวมันก็สำเร็จนะครับ ส่วนใครสำเร็จก็ยินดีด้วย และทั้งหมดทั้งมวลก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีทั้งตัวเองทั้งคนรักทั้งครอบครัวนะครับ ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ